ครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับ Yuri U Channel นะครับผม วันนี้จะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าปุ่มสีขาวๆตรงนี้นะครับ ให้มันขึ้นมานะครับ เหมือนกับ RUOK นะครับ มีน้องๆเขา request กันเข้ามาก็เลยจะมาแนะนำนะ ตัวนี้ตั้งค่าในตัวโปรแกรม BlueStacks นะครับ โปรแกรมจำลอง Android นะครับ เพื่อจะใช้ในการเล่นเกม Freefire นะครับตัวนี้นะครับ วิธีการตั้งค่าก็ง่ายนิดเดียวนะครับ ก็ตั้งค่าในตัวโปรแกรมได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวไปชมวิธีการตั้งค่ากันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับให้เรามาที่ตั้งค่าตัวนี้นะครับ ตัวโปรแกรม ถ้าสมมุติเราเปิดหน้าจอเต็มอยู่อย่างเงี้ยนะ ให้เราคลิกที่ เอฟ สิบเอ็ด นะครับ เอฟ สิบเอ็ด อ่า มันก็จะมา อยู่หน้านี้ตัวสามเหลี่ยมเนี่ยตัวตั้งค่าก็จะขึ้นมา ถ้าอยากให้เต็มจออีกคลิก เอฟ สิบเอ็ด นะ อ่าถ้าเป็นตัวโปรแกรม BlueStacks ก็คือปุ่มลัดจะเป็น เอฟ สิบเอ็ด นะครับ ก็คลิกทีหนึ่งแล้วไปที่ตั้งค่าครับ ตั้งค่าแล้วให้เรามาเลือกที่ความชอบนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ตรงความชอบแล้วก็เลื่อนลงมานะครับ หมุนเมาส์ลงมา ให้มาที่ input debugging ตรงนี้นะครับนี่ครับเห็นไหมครับ ถ้าเรายังไม่เซตนะครับ ตัวนี้ก็จะไม่มีเครื่องหมายติ๊กถูกนะครับ ให้เราติ๊กถูกที่แสดงเอฟเฟกต์เมื่อแตะนะครับ ติ๊กถูกตรงนี้นะครับปึ๊บแล้วก็กดบันทึกนะครับ พอกดบันทึกเสร็จ ให้เรา restart ตัวโปรแกรมนะครับ ก็ restart กดบันทึกเสร็จก็ กาออกแล้วก็ เปิดปิดตัวโปรแกรมใหม่นะ แล้วลองเข้าเกมมาดูนะครับ ก็จะได้ ไอคอนขาวๆปุ่มขาวๆตรงนี้ที่วิ่งตามเราตลอดเลยนะครับ ขึ้นมาแล้วง่ายไหมครับ ก็ลองไปทำดูนะครับน้องๆ ติดปัญหาอะไรก็คอมเมนต์สอบถามไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ลากันไปก่อนนะครับ ฝากกดติดตามช่องกดไลค์ด้วยนะครับ ก็ว่างๆก็มาเล่นด้วยกันนะครับ stream ทุกวันนะครับ ตอนเย็นนะครับ ถ้าเป็นวันธรรมดานะครับ หลังเลิกงาน ถ้าเป็นวันหยุดก็จะเป็นตอนกลางวันแล้วก็ตอนเย็นด้วยนะครับก็วันนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ